เอาละครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับ quest อสูรทะเลผู้โดดเดี่ยวนะฮะ ก็จะมี puzzle เล็กน้อยให้แก้กัน แต่คลิปนี้น่าน่าจะไม่นานนะผม งั้นเราไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลย อ่า ถ้าผมจำไม่ผิด quest มันจะอยู่แถวนี้นะฮะ นี่แหละ แค่แค่เดินมาตรงนี้ครั้งแรกจะเห็น quest สีฟ้าสองฝั่ง อันหนึ่งจะเป็นห้วงแห่งดวงจันทร์อีกอันหนึ่งจะเป็นห้วงเอเป็นของ quest นี้แหละครับผม แล้วกดให้มันนำทาง มาที่ชายหาดข้างหน้าเลย โอ้โห เมื่อกี้แบบเห็นโปรแกรมตันแล้วเนี่ยรู้สึกเซ็งเลยครับ กะเวลาผิดตื่นสายไปหน่อย เสียดายมัน นี่ฮะ อยู่ข้างล่าง พอมาถึงก็จะเจอมอนนะฮะ ก็จะทำการเคลียร์มอนก่อน อ้าว
裁きの雷。稲光、すなわち永遠なり。逃げ道はありません。
เคลียร์มันแป๊บหนึ่งนะครับ คลิปมันไม่ยาวมาก ผมไม่อยากตัด
裁きの雷。
มันจะยาวเพราะผมฆ่ามันไม่ตายแหละ ประเด็นผมมันยังไม่ได้อะไรมากมายนะฮะ ผมก็ยังแค่อยากเอาน้องมาเล่นเฉยๆเอา
ここより寂滅の時。逃げ道はありません。
โอเคครับผม หลังจากฆ่าเสร็จแล้วเราก็มาคุยกับอ่าอนิสาหรือเปล่า ผมไม่อ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่ได้จริง เอาอนิสาแล้วกัน เราก็คุยไปเรื่อยครับผม เราจะไม่อ่านนะ เราจะข้ามๆไปเลย เพื่อไม่ให้คลิปมันนานคุยนานหรือ เอ้ย คุยเสร็จหรือยังผมอยากให้มัน quest พวก quest เนื้อเรื่องมันอะมีสู้สัตว์ประหลาดในตำนานของเมืองนี้มั่งอะมาริเย่ก็มีไอ้ปีศาจน้ำนั่นใช่ไหม เออฝั่งนี้จะมีปีศาจงู โอเคครับผม นี่เห็นไหมพอเราเหยียบตรงจุดนี้มันจะมีให้โผล่ ก็คือทำไงก็ได้ให้เราเดินมาจบที่ตรงข้างหน้าเนี่ย แต่พอมันเดินไปไม่ได้ใช่ไหม นะเราต้องไปแก้ puzzle ข้างบนก่อน เป็นอะไรที่ง่ายๆมากครับผม ก็คือเอาสายฟ้าปาดนี่ทีหนึ่ง
裁きの雷。
เอาน้ำตัดนี่ทีหนึ่ง แล้วสุดท้ายก็คือสายฟ้าอยู่ในวงนี้ เดี๋ยวเรา skill เราสักครู่ครับมา ปาดโดนไหมโดนโอเค
見切りました。
มันก็จะทำให้มีอ่าที่เหยียบเพิ่ม เห็นไหมครับมันมีที่เหยียบเพิ่ม อ่ะ <laughs> ไงมันนี่มันไม่ได้โผล่เนี่ย ต้องยกขึ้นก่อนหรือเปล่าอ่ะ โอเคต้องต้องกดยก เสาหินนี้ขึ้นก่อนฮะ แล้วก็เดินมา แล้วกดปิดลง มันจะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เดินกินมาอย่างนี้ เพื่อไม่ให้เหยียบซ้ำอันเดิม ครับผม แล้วก็จะได้กล่องสมบัติมา
主湯の夢に過ぎません。
ไปรัวๆเลยครับผม อ่า ถ้าใครอยากอ่านเนื้อเรื่องนี้คือนั่งอ่านเองเลยนะครับผม อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆว่ามัน อ่า มันแก้ยังไง มันอะไรยังไงครับผม ผมก็จะดูต่อไปว่ามันจะมีอะไรเพิ่มหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน สักครู่ครับผม มาดูไปด้วยกันเลยว่ามันจะมีอะไรเพิ่มหรือเปล่า จากที่ผมคิดว่ามันก็น่าจะไม่มี หรือถ้ามีก็คงจะไม่ยาว ร้อยกว่าเมตรอยู่ข้างไหน อ๋อ ฝั่งนู้นเลยเหรอ อ่า สามารถกดข้ามไปดูได้นะฮะ ไล่ไปดูตรงที่มัน อ่า คุยหรืออะไรนี่ก็ได้ ไอ้จังหวะวิ่งหรือตีคลิปอะไรพวกนี้เนี่ย ก็ข้ามๆไปได้เลย แต่ผมไม่อยากตัดเฉยๆนี่แหละ ไม่ใช่อะไร อันนี้สากับคุมิ <laughs> วิ่งมาตั้งไกลมาขอบคุณเฉยๆหรือเปล่าเนี่ยฮะ <coughs> น่าจะเป็นกระดูกงูนะครับผม ผมเดาๆนะ ผมไม่ได้อ่านเรื่องเลย ทำตัวแน่น่ารักจริง อ๋อ ไม่ ห้อยดอกไม้ เสร็จหรือยัง ขอบคุณกันแล้วนะ น่าจะหมดแล้วแหละ เชิงกราน กระดูกปลาวาฬแล้วเนี่ย อยากอ่านอยู่นะแต่กลัวคลิปมันยาว ข้ามข้ามข้ามไปเลย เอาแค่ให้เสร็จก็พอ ที่เหลือพวกคุณไปอ่านเอาเองแล้วกัน ทำไมผมเชื่อว่าเป็นกระดูกงูมากกว่ากระดูกวาฬครับ โอ้ขอบคุณกันไม่รู้กี่ทีไม่ไปสักที จะมารยาทเกินไปแล้วครับ อือหือ นี่ขนาดผมทำแบบ skip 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 นั่นเนี่ย ถ้าผมนั่งอ่านน่าจะเป็นสิบนาที <coughs> น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง อ่า เกี่ยวกับ อันนี้มากกว่า โอเค ก็จะได้ achievement มา นิทานนางเงือกอะไรเมื่อกี้นะฮะ โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ ปาดไปทีหนึ่ง